ทุกคนใครจะไปเที่ยวเกาะกูดต้องห้ามพลาดร้านนี้ อาหารทะเลสดๆ แบบเพิ่งขึ้นมาจากเรือเลย ที่นี่ชื่อว่าร้านชลธิชาซีฟู้ด ตัวร้านจะอยู่ในชุมชนชาวประมงอ่าวใหญ่ ถ้าใครกลัวมาไม่ถูกก็เปิด map มาได้เลย ร้านเขาที่นั่งเยอะแถมลมเย็นสบายตลอดทั้งวัน ที่นี่อาหารทะเลสดมาก เราเจอชาวประมงเพิ่งเอาขึ้นมาจากเรือเลย คือสดแบบเป็นๆแบบยังว่ายน้ำอยู่เลยอะเมนูแรกที่สั่งมาจะเป็นหอยมะระซาชิมิ เนื้อหอยสดๆ เด้งๆกรึบๆ สู้ฟันดีมาก จะจิ้มกับซีฟู้ดหรือโชยุวาซาบิก็ได้หมดเลย เมนูต่อไปเราสั่งปลาเก๋าหนึ่งตัว ส่วนเนื้อให้เขาทำซาชิมิ ส่วนที่เป็นหัวเราให้เขาทำต้มยำ น้ำต้มยำแซ่บถึงเครื่องสดคล่องคอดีมาก ส่วนเนื้อที่ทำซาชิมิก็อร่อย texture ดีไม่แพ้ปลาญี่ปุ่นเลย หรือจะเป็นไข่หอยเม่นอันนี้ก็สดมาก แต่ส่วนตัวเรายังรู้สึกว่าสู้ของทางญี่ปุ่นไม่ได้ รสชาติจะเค็มแบบน้ำทะเล แต่ไม่ค่อยมีความมันความหอมเท่าไหร่ ส่วนเมนูสุดท้ายกุ้งอบเกลือ แนะนำเลยว่าควรสั่งกุ้งสดเนื้อหวานมาก ถ้าใครจะมาเที่ยวเกาะกูด save คลิปนี้ไว้แล้วรีบตามมาเลย